ทุกคนก็เตรียมสะเดาทวายมา อันนี้ชุดนี้น่าจะ 35 โดยประมาณเนาะเพราะมี ลูกค้าสั่งมาก็คือเรา รอรากเนาะรอรากรอกล่องก็เลยล่าช้า ชุดนี้จะมีลูกค้าล็อต30 กิ่งคนเดียวเนาะ อันนี้ต้องส่ง ขึ้นภูเขาบ้านลูกค้าบอกขึ้นเขาด้วยนะ ประมาณนี้ทุกคนสะเดาทวายขาวผ่องนะตัวนี้นะ มันทวายยังไม่ได้ตัดเนาะที่จริงแล้วจะมีมันทวายปนมาด้วยใช่ไหมยังไม่ได้ตัดนะทุกคนอันนี้เป็นสะเดาทวายขาวผ่อง ก็จะออกดอกเร็ว ออกดอกนานย้ำอีกทีนะก็คือ 6-7 เดือนต่อปี ประมาณปลายเดือนหน้าจะได้เห็นดอกสะเดากันแล้วเนาะยังไงเราก็จะอัปเดตที่หน้าเพจทุกคนถ้าเกิดเริ่มดอกแล้ว ก็นี่คือเราลูกค้าทำตามการคำแนะนำของเราไงคือบอกถ้าอยากได้ปลูกอ่ะให้รีบสั่งภายในแบบเร็วๆนี้เพราะว่าถ้าเริ่มออกดอกแล้วทีเนี้ย มันก็จะออกรากช้าแล้วกิ่งมันก็จะออกไม่ทันนะใครที่สนใจจะปลูกสะเดานะทุกคนก็คือประมาณปีครึ่งถึง2 ปี จะให้ผลผลิตนะ หลัง ประมาณ3 ปีนะถึงจะได้แบบว่าดกๆแบบเต็มต้นแล้วก็พุ่มใหญ่เนาะ และสะเดาทวายหรือสะเดาที่เราปลูกขายดอกเนี่ยมันสามารถตัดแต่งได้นะเพื่อนไม่ให้โตก็ได้แต่ ผลผลิตเนาะ ไอ้ที่เราตัดทรงพุ่มไว้ก็จะได้ต้นละประมาณ 5-10 กิโลไหมเนาะโดยประมาณนะไอ้ต้นใหญ่อะ 10-20 กิโลเนาะที่ไว้สูงเลยนะแต่ยิ่งพุ่มใหญ่เท่าไหร่ดอกมันยิ่งได้เยอะเท่านั้นทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องดูเรื่องการเก็บเกี่ยววันนี้ขอคุยหน่อย มันไม่ได้ไปถ่ายที่สวนสะเดาเพราะว่าฝนมันตกเนาะ การเก็บเกี่ยวหลายคนก็ถามเข้ามาลูกค้าถามเข้ามาบอกว่ามันต้นมันจะโตไหมจะสูงไหมอะไรเราต้องบอกว่ามันสามารถตัดแต่งได้นะหลังจากเราเก็บดอกหมดแล้วเราก็จะตัดแต่งให้เป็นทรงพุ่มทุกคนแต่ว่าดอกมันก็จะน้อยตามทรงพุ่มต้องบอกแบบนี้แต่เราอาศัยว่าให้เก็บง่ายนะให้ทำงานง่ายประมาณนั้น สำหรับสะเดานะมันตัดแต่งได้หลังเก็บเสร็จประมาณมีนาตัดแต่งกิ่งเลยอยากได้พุ่มแบบไหนอยากได้อะไรแบบ อยากให้มันแขนมันยื่นไปไหน <laughs> ให้ตัดแต่งแล้วก็เว้นไว้ได้เลย แต่เนี่ยเขาจะดอก 6-7 เดือนต่อปีจะครอบคลุม3ฤดูทำให้เป็นต้นเหตุที่ เราเรียกสะเดา3ฤดูเนาะไม่ได้ดอกทั้งปีนะย้ำอีกทีแต่ดอกเยอะดอกก่อนสะเดาบ้านทำให้ พอต้นฤดูเหมือน ประมาณปลายสิงหาหรือกันยาเนี่ย ราคาดอกเขาจะสูงนะประมาณนั้นเดี๋ยวก็รอติดตามที่หน้าเพจส่วนใครที่จะปลูกก็คือไม่เน้นน้ำไม่เน้นปุ๋ยทุกคนปลูกง่ายสุดๆก็คือสะเดานี่แหละแล้วก็สะเดาทวายนี่จะให้ดอกเร็วกว่าใครแล้วก็มันทวายก็จะตามมาส่วนสะเดาดำจะดอกเท่าสะเดาบ้านสะเดานานะประมาณนั้นถ้าใครสนใจที่จะปลูกสะเดาทั้ง3สายพันธุ์หรือว่าสนใจสายพันธุ์ไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทุกคนถามมาก่อนได้ย้ำอีกทีนะ สะเดาทวายขาวผ่องรสขม ถ้าใครบอกว่ามันทวายขาวผ่องคือคนนั้นไม่รู้จริงและเขากำลังโกหกอยู่ หลายคนถามเข้ามาบอกอยากได้มันทวายขาวผ่อง ไม่มีมันทวายขาวผ่องทุกคน สะเดาทวายขาวผ่องของเราเนี่ยเรารับตรงจากมืออาจารย์วชิระขาวผ่องมานะตั้งแต่10 ปีที่แล้วเนาะรับตรงมาเลยต้นละ350อยากได้ต้นใหญ่พี่ใจปั้มเอามาปุ๊บ ชิมตั้งแต่ปีแรกที่มันดอกจน10 ปีนี้มันก็ขมทุกคน <laughs> ต้นแม่มันยังอยู่ต้นแม่ที่ซื้อมาเนาะจากอาจารย์วชิระขาวผ่องยังอยู่มันขมแต่มันอาจจะขมไม่เฝื่อนไม่ฝาดขมอร่อยขมแบบไม่ขมเหมือนสะเดาบ้านเนาะสะเดาบ้านที่แบบกลายพันธุ์ริมถนนเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนั้น โอเคถ้าใครอยากรู้อะไรอีกก็สอบถามมาทุกคนเราถ่ายทอดทุกข้อมูลที่ เรามีอยู่ที่เราทำมาให้แฟนเพจเราได้รู้ได้ชมพร้อมๆกัน